กล้วยต้องทุบให้ขาด
เสียดาย แตก
หมึกไกลๆไม่โดนโดนแต่หมึกใกล้ๆ
แม่เสียดายแม่จะกินแล้วเคี้ยวไม่ไหว
เหนียว
ลาปากเลยเคี้ยวไม่นะ
อีกรอบนึงป๊อยเสียนไม่ค่อยชำนาญไอ้เหยื่อนแย่งทุบซะก่อน <laughs> เตียงผ้าไหมเต่าภาษาจีน ไอ้เหยื่อนไม่ทุบเตียงผ้าไหมทุบเต่าแทน ให้เต่าแตก ระฆังจ๋า ไม่ได้มานานมาสามใบ ไอ้เหยื่อนกับป๊อยเซียน ทุบแต่ใบที่หนึ่งกับใบที่สามใบที่สองไม่โดน ทุบให้ระฆังจ๋าบุบ ใบที่หนึ่งกับใบที่สามใบที่สองไม่โดน ระฆังสามใบ ไอ้เหยื่อน ทุบ ใบขวา แต่ป๊อยเซียนทุบใบซ้ายใบกลางไม่โดน ระฆังจ๋ามาแค่สองทับแต่กะตอย ผัดกันมาระฆังจ๋าไป พักเหนื่อย แต่กะตอยมาแทน ไอ้เหนือทุบให้กะตอยขาด
<laughs>